ผมชอบ รูป cursed image คือเป็นเป็นมีมรูปแบบหนึ่งอะที่มัน น่าขยะแขยงมากกับการเอาอาหารมาทำอะไรที่แบบ คือถ้าให้พูดให้ชัดเลยเหมือนเปิดถุงดำมาแล้วถ่ายขยะเปียกที่อยู่ในรูปนั้นนะซึ่งผมไม่เข้าใจว่าคนมัน ชอบอะไรกับแบบนี้ได้ยังไงวะแต่แต่ผมก็ไปดูบ้างนะ <laughs> สร้างแรงบันดาลใจบ้างว่าแบบ <laughs> นี่คนมนุษย์โลกเราวิวัฒนาการมาเพื่อทำอะไรแบบนี้เหรอ ชื่อโอมครับอนวัช เพชรอุดมสินสุขครับเป็นช่างภาพอาหารฟรีแลนซ์ตอนที่ผมทำครั้งแรกลงรูปแรกอ่ะผมไม่บอกใครเลยนะว่าไอเนี่ยผมจะทำสามร้อยหกสิบห้าวันเพราะผมไม่มั่นใจว่าไม่จะทำครบจริงเปล่าสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยก็นั่นแหละก็เลยลองทำดูไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ก็วันนี้ก็สามสี่สี่แล้ว คือตอนแรกตอนแรกอะคิดว่ามันน่าจะยากมากเราต้องมานั่งคิดว่าจะถ่ายอะไรดีวันนั้นซึ่งถ้าไปดูอัลบั้มผมจริงอะ มันจะมีบางรูปที่แบบ <laughs> ดูออกอะว่าวันนี้มันคิดไม่ออกหรือว่าวันนี้ขี้เกียจหรืออะไรเงี้ยมันจะมีอยู่บ้างความยากที่สองคือความนี้มันแบบ มันต่อเนื่องอะผมมีหน้าที่การงานอย่างอื่นที่ต้องทำอยู่ด้วยนะหลังๆมาเนี่ยมันเริ่มมีงานเยอะขึ้นแล้วงานผมอะก็คือเอาอุปกรณ์พวกเนี้ยยกไปถ่ายที่ร้านทำให้ถ้าผมทำงานเสร็จแล้วอ่ะเหมือนเราแพ็คของจากร้านกลับมาบ้านปุ๊บเราก็ต้องแพ็คของออกมาตั้งถ่ายอันนี้ของเราต่ออีกอะแล้วเราทำคนเดียวประเด็นคือเราทำคนเดียวไอ้ production ประมาณเนี้ยถ้ามันให้ออกถ้าจะให้มันออกมาดีอ่ะมันจะต้องมีผู้ช่วยเยอะมากมีสไตลิสต์มีผู้ช่วยช่างภาพผู้ช่วยสไตลิสต์มี Creative มีเยอะมากเต็มไปหมดแต่อันเนี้ยเราเป็นแบบ one man show มันมันยากมาก ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่ สามารถสร้างสร้างผลงานได้อะมันเอาไปเป็น port ได้ว่าง่ายๆหรือเอาไปโชว์ลูกค้าได้ในเมื่อเรามีโอกาสตรงนี้แล้วอ่ะเราจะต้องเหมือนทำออกมาให้ อย่างเราต้องโชว์ชาวบ้านได้ <laughs> คือไม่ใช่ไก่กาไว้นะถ้าถ่ายไก่กามันก็จะแบบ มันไม่ใช่ challenge อ่ะเออมันต้องเป็น challenge นิดนึง คือโปรเจกต์เนี้ยมันได้ได้ฝึกหลายอย่างอย่างแรกๆเลยคือจัดไฟคือผมได้จัดได้ฝึกจัดไฟที่ผมไม่เคยจัดมาก่อน ผมไม่เคยถ่ายงานเอ่อ cosmetic มาก่อนเลย หรือครีมหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ใช่ทางผมเลยไม่เคยมีลูกค้าจ้างผมเลยผมก็เอามาลองดูบ้างแล้วก็พยายามทำให้มันให้มันดีที่สุดในความสามารถเราหรือแบบอย่างน้อย push limit ของเราไปอีกนิดนึงให้ได้ก็ก็คือโอเคแล้วในแต่ละวัน คือมีรุ่นพี่ช่างภาพเขาแนะนำมาว่าถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้มากกว่า ที่ลูกค้าจ้างคุณอยู่อ่ะ คือ คุณก็ต้องทำงานผลงานนั้นอะออกมาให้ลูกค้าเห็นก่อน อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำสามหกห้าขึ้นมา ซึ่งซึ่งก็มีลูกค้าเอางานผมเนี่ยไปเป็นเลฟว่าคุณโอมคะอยากได้แบบเนี้ยอยากได้แบบเนี้ยอยากได้ซึ่งไอ้รูปที่เอามาเนี่ยมันดูไม่ ดูประหลาดอะ <laughs> ไม่น่าเอาไปใช้ได้นะคือแต่ลูกค้าก็เออเอาแบบนี้แหละอะไรอย่างงี้ก็ก็มีก็มีผมชอบ รูป cursed image คือเป็นเป็นมีมรูปแบบหนึ่งอะที่มัน น่าขยะแขยงมากกับการเอาอาหารมาทำอะไรที่แบบ คือถ้าให้พูดให้ชัดเลยเหมือนเปิดถุงดำมาแล้วถ่ายขยะเปียกที่อยู่ในรูปนั้นนะซึ่งผมไม่เข้าใจว่าคนมัน ชอบอะไรกับแบบนี้ได้ยังไงวะแต่แต่ผมก็ไปดูบ้างนะ <laughs> สร้างแรงบันดาลใจบ้างว่าแบบ <laughs> นี่คนมนุษย์โลกเราวิวัฒนาการมาเพื่อทำอะไรแบบนี้เหรอ ไอความแปลกๆเนี่ยมันยังเอาไป mix กับความ ต้องการของลูกค้าไม่ได้ คือถ้าเอาไปขายของด้วยรูปแบบนั้นน่ะมันอาจจะขายไม่ได้ไงมันก็เลย มันก็เลยยังเป็นแค่เหมือนกับ personal project อยู่ ฝรั่งมาไทยก็คือว้าวเลยนะแบบ มัน exotic อ่ะมันแบบ <laughs> มองไปทางไหนก็แบบว้าวอยู่ทำแบบนั้นได้ยังไงกัน แต่นั่นคือสิ่งที่เป็นปกติของคนไทยผมจะดึง element พวกนั้นน่ะมาใส่ในงานซึ่งมันมันก็คือเนี่ย แวดล้อมของผมเองนี่แหละแบบเราเดินไปตลาดเราก็เจออะไรที่แบบ ประหลาดแล้วอะหรือสิ่งที่เรา เติบโตมาที่เราคิดว่ามันปกติจริงๆแล้วมันมันอาจจะประหลาดก็ได้นะ ด้วยความที่ประเทศไทยเขาไม่ค่อยให้คุณค่ากับ งานศิลปะสักเท่าไหร่ มันก็จะมี ความอยู่ยากนิดนึงตรง ไม่ว่าเราจะ ทำงานสายไหนก็ตามของศิลปะมัน ได้ค่าจ้างน้อยแน่นอน แล้วถ้าคุณเพิ่งเริ่มใหม่ ในวงการเนี้ยคุณก็ยิ่งได้ค่าจ้างน้อยลงอีกซึ่งคุณก็ต้องไปแข่งกับคนอื่นที่ ที่ค่าจ้างน้อยอยู่แล้วแล้วคุณต้องแข่งกันเรื่องราคาเพราะว่าด้วยประสบการณ์และฝีมือคุณอาจจะยังไม่มากพอมันก็จะแข่งมันเอาราคามาแข่งกันเป็นหลักซะมากกว่า มันมีคนที่พยายามที่จะอยู่ใน ในวงการศิลปะแต่ว่า ไปไม่รอด มันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยซ้ำว่าทำไมผมถึงทำสามหกห้าว่า มันต้องสร้างความแตกต่างของตัวคุณให้ได้อะมันจะผมไม่อยากแข่งเรื่องราคาอีกต่อไปแล้วอะมันเป็นอะไรที่แบบ ปวดใจอะคือผมอยากเป็นคนที่ อยากเป็นช่างภาพที่ลูกค้าเลือกเพราะว่างานมันงานมันไม่เหมือนใครอะคือ request มาแบบเอาอีโอมอนวัตเนี่ยแหละไม่เอาคนอื่นเพราะว่าอยากได้ ความคิดหรือทัศนคติบางอย่างของช่างภาพคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมผมอยากได้แบบนั้นมากกว่า คือมันเป็นเหมือนตัวชูโรงของของชื่อเราไปแล้วว่าเนี่ยคนรู้จักเพราะไอ้สามหกห้าเนี่ยไอ้โอมันถ่ายรูปทุกวันทุกวันทุกวันมันมันเป็นมันเป็นตัวช่วยโฆษณาเรา พอสมควรเลยแหละว่างานหลายๆงานเราก็ได้มาจากการที่เราทำสามหกห้านี่แหละถ้าถ้าเราไม่ได้ทำมันก็คงจะแบบเป็นโอมเวอร์ชั่นหงอยๆเมื่อปีที่แล้วเหมือนเดิมจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยผมยังรู้สึกว่า รูปแรกที่ผมถ่ายอ่ะเพิ่งผ่านไปไม่นานมานี้เอง แต่มันก็ผ่านมาสามร้อยกว่ารูปแล้วนะไอ้ไอ้การที่เราทำสามหกห้าขึ้นมามันก็จะเป็นการแบบ เราไม่ได้เราทำอันเนี้ยเราไม่ได้ซื้อบ้านได้หรอกไม่มีตังค์มาซื้อรถซื้ออะไรพวกนั้นได้อยู่แล้วแต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะเราได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้รู้สึกว่า ตัวเองไม่เศร้าเกินไปอ่ะช่วงที่เริ่มทำไอ้สามหกห้า ช่วงแรกๆเลยอ่ะ ช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีงานไม่มีงานก็ไม่มีเงินไม่มีเงินก็เศร้า แล้วมันก็จะเศร้าแบบเป็นลูปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนเราเริ่ม เริ่มทำไอ้โปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับซึ่งการทำโปรเจกต์นี้ไม่ได้แปลว่าไม่เศร้าแล้ว มันก็ยังมีความเศร้าในระหว่างทำโปรเจกต์อยู่ดีหมายถึงว่าเศร้าแบบเดิมก่อนที่เราจะมาเริ่มทำเนี่ย แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดอะในวันนั้นอะเราจะรู้สึกว่ากำลังทำอะไรสักอย่างอยู่อะ มันมันเป็นความความรู้สึกที่ ที่ผมว่าน่าจะน่าจะต่างมากถ้าผมไม่ทำอ่ะมันจะเป็น มันจะหงอยๆไปเลยถ้าถ้าไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าทำปุ๊บเนี่ยขึ้นมาอืมมันมันอย่างน้อยที่สุดคือนั่นแหละครับมันเป็นความรู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งหนึ่งอยู่ เออ สำเร็จหรือไม่ อาจจะเรียกว่าสำเร็จในวันนั้นอะในแต่ละวันเอออย่างน้อยที่สุดเราได้ทำสำเร็จในแต่ละวัน อย่างน้อยที่สุดเลยอ่ะเออ มันมันช่วยช่วยเรื่องเยียวยาจิตใจได้นิดนึงขอบคุณตัวเองที่ <laughs> อย่างน้อยก็ได้เริ่มทำสักทีหนึ่งกับไอ้ไอ้สามหกห้านี้นะ